สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาทอดหมูค่ะเพื่อนๆ ทำอาหารเช้านะคะ เมนูหมูนะคะ แล้วก็จะมีแกงขี้เหล็กเมื่อวานนะคะหนึ่งหม้อค่ะ วันนี้เราจะกินหมูทอดกับแกงขี้เหล็กค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันที่คุณแม่เจียวเอาไว้นะคะ เสียดาย ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่กันด้วยค่ะ แกงขี้เหล็กมีอยู่หนึ่งหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กใส่หอยแมงภู่นะคะ วันนี้เราก็จะกินหมูทอดแล้วก็แกงขี้เหล็กกันค่ะ เดี๋ยวทำให้น้ำมันร้อนก่อนเดี๋ยวถึงใส่ค่ะ เปิดแก๊สแรงหน่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนึงค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูทอดค่ะ เราจะทอดไม่ให้เขาดำมากค่ะ ไม่เดี๋ยวเขาแข็งค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ น่ากินมากๆค่ะ เมนูหมูทอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาอุ่นแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาอุ่นแกงขี้เหล็กกันค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่นะคะ แกงขี้เหล็กน่ากินมากๆเลยค่ะ เตรียมชามก่อนนะคะเพื่อนๆ ครอบฝาไว้ก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ อืมเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดือดมากเลย น่ากินค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กค่ะไปกินข้าวด้วยกันค่ะใส่หอยแมงภู่ค่ะ ครอบฝาไว้ก่อน ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ มาเลยจ้า อาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆค่ะ ก็หมูทอดนะคะจะมีน้ำพริกกะปิค่ะมาเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าแสนอร่อยอีกแล้วค่ะ หั่นเป็นท่อนพอหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดี แกงขี้เหล็ก มากินนะคะเพื่อน
อยู่อ่ะ
เอาช้อนเค็ม จะทำกินกับข้าวให้กิน ไม่ดูดกลุ่มเลย
หนูว่ามันน่าจะกินหมูทอดมาก
อืม ที่ที่ที่
บ้านอาสุดเนี่ย น่าจะใช่
ใกล้ๆกัน
ก็ไม่มีบ้านใครหรอกอืมบ้านเขาก็ตอนเติม ไม่รักเอง บ้านโน่นเต็มอยู่นะเขาไม่ต่อมาเติม เราจะเติมไม่เติม
มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ หมูทอดสักคำ กะปิถ้วยเดิม
มุมเดิมๆ
<laughs>
มุมเดิมๆเช้ากลางวันเย็น
จิ้ม จิ้มแจ่ว มุมเดิมค่ะ
มุมเดิมเช้ากลางวันเย็น
ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ หมูทอดวันนี้อร่อย หมักอร่อยมาก หมักเอาไว้ก่อนแล้วถึงเอามาทอดค่ะ นานๆกินทีไม่กินทุกวัน มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กอร่อยมากเลยค่ะ นานๆจะแกงทีนึง
หมดเลย
เมื่อวานแกงรอบค่ำกะว่าเอาไว้กินเช้าเลยค่ะ แกงหม้อใหญ่ เช้าจะได้ไม่ต้องทำ อุ่นเอาอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กนี้คุณแม่จะต้มน้ำจนจืดเลยค่ะ ไม่ขมเลยค่ะเพื่อนๆ พอเอามาแกงกะทิมันก็จะอร่อยเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย